แห่กระซิบข้างหูขอเลขเด็ดพ่อขุนช้างส่องอ่างน้ำมนต์วัดดังเมืองสุพรรณสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นะคะชาวบ้าน ไปไหว้พระขอพร ขอโชคขอลาภที่วัดไผ่แขกที่หรือวัดอุทุมพรารามกันอย่างคึกคักเลยนะคะ บางคนก็ไปแก้บนบางคนก็ไปขอโชคขอลาภคึกคักตลอดทั้งวันนะคะแห่กระซิบข้างหูพ่อขุนช้างหลังจากให้โชคให้ ลาภแล้วก็สมหวังดังใจนะคะบรรยากาศที่วัดเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ ตลอดทั้งวัน มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันอย่างต่อเนื่องนะคะ บางคนก็มาไหว้พระบางคนก็มาขอโชคนะคะบางคนก็ไปเขย่าเซียมซียักษ์นะคะซึ่งบางคนเขย่าได้เจ็ดสามศูนย์บางคนก็เขย่าได้แปดแปดแปดนะคะ ในขณะที่บางคนก็ไปจุดธูปบริเวณรูปปั้นไอ้จ้อยเด็กวัดไผ่แขกนะคะ นี่เลยนะคะบางคนก็ มองเห็นเลขเป็นห้าสามหนึ่งก็ว่ากันไปนะคะนี่เลยนะคะดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ในขณะที่บางคนก็ ไปกระซิบข้างหูพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนะคะ เพื่อขอโชคขอลาภขอพรนะคะบางคนที่ถูกรางวัลก็นำสิ่งของมาแก้บนนะคะและที่สำคัญก็ ไปส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ของวัดไผ่แขกนะคะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากพ่อขุนช้างมากนะคะบางคนเขาบอกว่านี่เลยนะคะเขาเห็นเป็นเลขเก้าห้าศูนย์ ห้าเก้าแล้วก็สองหกนะคะเขาว่าอย่างนั้นนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มันเลขมันเยอะนะคะ นี่เลยนะคะมองไปเห็นดอกพรึดเลยนะคะอ่างน้ำมนต์ดูแล้วก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่พิจารณาของแต่ละท่านนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ